สวัสดีค่ะ อิ้งค์ วรันธรนะคะ วันนี้อยู่ที่ Farm Fest on the Hill นะคะ ก็อยู่ที่ไร่บุญรอดค่ะ
วันนี้เรา พูดถึงบรรยากาศวันนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ อากาศหนาวมากค่ะปีนี้งงเลยคือแบบหนูแบบว่าไม่ได้เตรียมใจมาหนาวขนาดนี้ แต่ว่าพี่ๆเขาบอกว่าเพิ่งอากาศดีแบบเมื่อวานนี้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากคือถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวก็คืออิงว่าน่าจะได้สัมผัสอากาศหนาวแล้วแหละ ถ้าเกิดใครคิดถึงอากาศหนาวต้องมาค่ะ
วันนี้เตรียมอะไรมาโชว์บนเวทีคะ
ค่ะ ก็เตรียมเพลงของอิ้งค์ วรันธรค่ะ ก็จริงๆมา Farm Fest แทบจะทุกปีเลย ถ้าไม่ Farm Fest ก็ต้องเป็นงานอื่นๆของไร่บุญรอดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารู้สึกว่าทุกๆปีอะเราอะเติบโตขึ้นทุกๆปี แล้วก็รวมถึงค่ะทุกครั้งที่มาเราจะมีเพลงใหม่ๆมาให้ทุกคนชาวเชียงราย แล้วก็ทุกคนที่มางานฟังอะค่ะ ก็วันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่คิดถึงกันก็น่าจะได้ฟังเพลงใหม่ๆจากอิงค่ะ ค่ะ Farm Fest on the Hill นะคะเหลืออีก 5 วันนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่คิดถึงอากาศหนาวคิดถึงเชียงราย คิดถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตดีๆนะคะ มีแบบว่าอาหารเครื่องดื่มทุกๆอย่างนะคะ ก็ต้องมานะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยอากาศดีมากๆค่ะ ใครพลาดแล้วเนี่ยก็อาจจะพลาดเลยเพราะว่าประเทศไทยเนาะอากาศหนาวมันมาแป๊บเดียวจริงๆนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ใครที่มาวันอื่นนะคะ ตอนนี้มีอีก 5 วันนะคะ ก็รีบๆมาเลยค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ Farm Fest พิเศษกว่าทุกปีค่ะ เพราะว่า Farm Fest on the Hill เขาครบรอบ 10 ปีแล้วค่ะ เป็นเวลาที่ยาวมากๆ จริงๆแล้ว อิงแบบว่าเติบโตมากับ Farm Fest ทุกปีเลย แล้วก็เชื่อว่า Farm Fest เนี่ยจะนำความพิเศษมาสู่ทุกๆคนในปีถัดๆไปแน่นอนนะคะ ก็ปีถัดไปก็อย่าลืมอิ้งค์ วรันธรนะคะ <laughs> พร้อมมาทุกปีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย